แต่ถ้ามาสี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราโซโล่ไง อลอตว่ะ ตัวพังมาแล้วเปิดไปทันตรงนั้นอ่ะเฮ้ย เขาลงน้ำไปเขาไม่ได้พัง ไปแล้วเพื่อน ชลอตชลอตชลอต เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวผมเอาคลิปเกมเมื่อกี้นี้ไปลงด้วย วิธีรับมือกับผีโซน <laughs> เฮ้ย
Everything.
เฮ้ย เฮ้ย
Like everything's never
เฮ้ยเฮ้ย
Your fate is sealed.
ไปโดนเฮ้ยเฮ้ย บอก
Too easy.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีติดเชื้อมีติดเชื้อ too easy too easy อ้าวไปไหนแล้ววะ ไหนวะ Too easy.
อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้หลบซ้ายหลบซ้ายหลบขวาตอนออกจากตู้ไม่ค่อยรอดนะ หลบซ้ายหลบขวาออกจากตู้ไม่ค่อยรอดนะก็คือเอาง่ายๆนะคือเราแค่หลอกว่าเราจะไปแต่จริงๆเราไม่ได้ไป เราก็จะได้พัก stamina แบบแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเลย มีโอกาสถ้ามีตู้ใกล้ๆก็มีโอกาสเล่นต่อได้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เดี๋ยวมีประตูอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ครับขอบคุณครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มีใครยังซับอยู่บ้านฟ้าไหม อย่าลืมไปยกเลิกบ้านฟ้าแล้วมาซับบ้านแดงกันนะ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิตังจตาริปุริส
ผมอยากเน้นไปที่บ้านแดงกันตอนเนี้ย
อิอัตถปุริสะปุคาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนย
เหนียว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 อโปโตไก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  เปไปแล้วสองบานแบบไม่มีอีโคเฮ้ยตีดิอันนี้ เฮ้ยตีดิ เฮ้ยกูตี เฮ้ยกูตี ให้ไป ไป อ้าวไปซะแล้ว
สักกะสัจจะสัพเพตวาปีศาเจวะ อารวะกาพโยปิยะขัคคังกาลปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสาวชิราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยมนัสสามยนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนาภกะสัจจะสัพเพตวาปีศาเจวะ
ช่วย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 
อารวะกาพโยปิยะขัคคังกาลปัตตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสาวชิราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุ
หมาซิบะ
ไม่ใช่อยากออกจากนิ้ววอน
สาวุธัง ยมนัสสามยนาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายะมะพัฒนาภกะสัจจะสัพเพตวาปีศา
นิ้ววอนไม่มี ติ
เกมมันต้องใจเย็น
เจวะอารวะกาพโยปิยะขัคคังกาลปัตตังทิสวาสัพเพ
อ่านเกม แล้วก็เล่นตามเกมอ่ะ เกมมาไงก็ต้องเล่นอย่างนั้นอ่ะ อันแน่ อันแน่ โอ้โห Protogas ใช่ไหมอ่ะใช้มา ไม่ให้ใช้ฟรีหรอกไอ้กูต่อย <laughs> จุ อันไหน อัน ไปหลบดิจิตอลปิดตู้ ไม่โอ้โหไปโดด เออ เฮ้ยของดีทุกคนกระเทียม ของดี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  มีของเดียวมีของดี แต่อันเดียวเองวะ ฝั่งนู้น ไอ้เพื่อนเหรอ ไอ้ชา อ๋อ อันเนี้ยอันเนี้ยถอยหลังเหรอถอยหลังโอ้โห โอ้โหแสบนะ โอ้โห โอ้โหแสบหลังบอกเลยมันแสบ แสบคันคัน ไอ้เสกไพ่เหรอเสกไพ่เหรอ เสกไพ่ เสกไพ่ตอนเกาะหมดเหรอฮะ2-0 เดินขำหมดเลย